สวัสดีค่ะ คุณลุงเคนกับน้องนาริตะนะคะ
สวัสดีจ้านั่นน่ะ
มื้อนี้น้องนาริตะอยู่กับคุณลุงเพิ่นนะค่ะมื้อนี้เพิ่นคิดฮอดกันเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
หนูมาอยู่กับคุณลุงแล้วนะคะ
เออ
มื้อแลงนอนกับลุงอยู่บ่ลูก
อืม
หนูขาหนูจะนอนกับคุณลุงไหมคะ นาริตะ
จ้า
นาริตะ ฮ้อนแต่ไปเอามาค่ะพี่น้อง ฮ้อนแต่ไปหาน้องมา เนาะหนูเนาะ หนูขายิ้มให้ป้าก่อนค่ะสวัสดี FC หน่อยลูก
จี้
นาริตะ
จี้
สวัสดี FC ค่ะคุณค่ะอารมณ์ดีเด้ อารมณ์ดีอยู่เด้ หนูอารมณ์ดีอยู่นะคะ หนูอารมณ์ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวข้างนอกบ่ลูก มันห่อนเนาะอยู่นี่ละ
ห่อนมาไปดอกจีนี่แหละ
หนูอยู่ห้องแอร์นะคะ
นั่นหนูนะมันห่อนนะ อืม
ที่หนูขา
อืม อืม อืม
จะเอ อะคนช่วยยิ้มหน่อยค่ะ อะยิ้มหน่อยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
คนช่วยค่ะ อีหนูคิดหอดลุงอยู่บ่ลูกฮะ อะคิดหอดลุงอยู่บ่คะ
อืม
นั่งที่ไหนลูกอะ
อืมเออนั่งงามๆมันอืม
ค่ะยืนที่ไหน
อืมเอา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 อืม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 
แต่มาหอดกันได้เมียน
อืม
เมียนอึคนเลยมาหอดเนี่ย
อืม
จีหนูค่ะ
อื ม อืมเอาอย่างนี้
โอ้อะยืนลูกยืนเอายืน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 
เอาเย็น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  เอา
หนูอยากยืนค่ะคุณลุงหนูอยากยืนค่ะ
อืม
โอ้ยรองเท้ามาใส่ให้เนาะรองเท้าอยู่หัน
จุด จุดจุด
อะดึงดืดค่ะนาริตะดึงดืดค่ะ ดึงดืดค่ะนาริตะดึงดืดค่ะ
โอ้โอ้ แข็งแรงจังเลยนั่นน่ะเนาะคนเก่งเว้ยคนเก่ง อืม เออ อืมอีหนูกินหอดลุงปะ ลุงกินหอดอีหนูเด้อ
คิดหอดหนูบ้านตา
<laughs> กินหนู นี่
นอนกับป้าบ่ลูกมาแรงลูกฮะ นอนกับป้าบ่มาแรงเนี่ย
อืม อื
ฮะ
ม
ไปเอาเป็ดมานั่งบ่
อืม นั่งเป็ดบ่เฮา
นั่งเป็ดบ่ค่ะ
นั่งเป็ดบ่นั่งเป็ดบ่
ไปเอาเป็ดมาค่ะคุณลุงหุ่นเป็ดที่หุ่น
ไปนั่งเป็ดหน่อยเอา อืม
ไปเอาเป็ดมาให้หนูด้วยค่ะ
นี่ นั่งเป็ดแล้ว
เอาเป็ดมาให้หนูด้วยค่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
มีคนมาส่งของอยู่เด้อ ป้าเอาเบิ่งเด้อเดี๋ยวคนมาส่งของเด้อ จับนี่ นี่
นาริตะคนสวยอากองป้า
เบิ่งกันนะ
อีหนูมานั่งเป็ดแล้วนะคะ เป็ดน้อยคิดถึงจี้หนูน้อยนะคะ หนู เสียงใครคะ เสียงอะไรคะนาริตะคะ เสียงอะไรคะลูกคะ ดึงดึดค่ะนาริตะดึงดึดค่ะ ดึงดึดค่ะนาริตะดึงดึดค่ะ
อืม อืมอืม
แน่ เพิ่นคิดฮอดกันติละนะอ่ะเพิ่นคิดฮอดกันติละนะ
อื
โอ้
มเอ
โอ้โอ้โอ้
อ
บีบให้หนูแน่จ้า
อืม
บีบให้หนูแน่จ้า
นี่ได้ยินปะยินปะ
จ้าเอ๋
ดึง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 
อะคนสวยค่ะ
อืม
<laughs> อีหมาหน่อยเอ้ย
อืม
ฉีดยามาเก่งคักบ่มีไห้บ่มีเป็นไข้ เก่งคักเก่งคัก
เอออ่ะอ่ะอ่ะ อืม อืม อืม
มันรถได้หรูมันไปบ่ได้แล้วน่ะ เพราะว่ามันรถได้แล้วเนาะ
เป็นทำเป็นรถควบคุมมัน
เฮ้ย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 
อืม อืม
มื้อแรกที่หนูนอนกับป้าบ่ลูกหึ มาจะตานอนกับป้าบ่ค่ะ
เห็นไหมเป็นยังวะ
ตาเอ๋ อะตาเอ๋ค่ะ
อืม อืม คนหูคนหู เอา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 
เดี๋ยวจะมาคำๆป้าจะพาอีหนูย่างเลาะบ้านอีกลูก
อื
หนูบ่ได้ย่างเลาะบ้านมานี่โดนแล้ว
ม
แม่แพ้วบ่พาหนูเลาะจักเทื่อ
อืม
ส่วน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 
เสียงยังวะเสียงยังอ่ะ หืม เสียงยังวะเสียงยังวะ
เบิ่งหน้าเพิ่น เบิ่งหน้าคนสวยค่ะ
จ๊ะ
เอาเบิ่งหน้าคนสวยนาริตะน้อยค่ะ
จ๊ะ
นาริตะน้อยคนสวยของป้าได้นี่คนสวยของป้า
นี่นี่นี่ อื ม
คนสวยๆของป้า <laughs> คนสวยๆของอีลุงใช่ไหมคะ คนสวยๆของอีลุงใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะคุณหนูคะ <laughs> ค่ะมองนางเพิ่นค่ะ เพิ่นคิดฮอดเป็ดเพิ่น คิดฮอดเป็ดเพิ่น
อืม เอาเอา เอาเอา อืม โอ้โห เสียงหยังวะ เสียงหยังเนาะนั่นหนูนะ เสียงหยังเนาะ เสียงหยังเนาะ <laughs> จ้า
ตาเอ๋ อาจารย์เอ๋ ตาเอ๋ค่ะ นาริตาจ้าเอ๋ค่ะ หนูขายิ้มให้ป้าหน่อยลูก
อืม อืมจ้า คนเก่งเอ้ย คนเก่งเอ้ย อืม อ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
มันอยากลงหรอบ่ลูก
อ้าว
มันอยากลงหรอบ่ลูก
ชืด อ่ะ ดึดดึดนี่ นี่ยืนเลยว่ะยืนเลยว่ะยืนเลยดึงหูเลย นี่ นี่คนเก่ง นี่
คุณลุงกับคุณหลานค่ะ
จ้า
คุณลุงเคนกับคุณน้องนาริตะนะคะ
จ้า นี่
บนลุงคุณบ่เห็นหลานมานี่อาทิตย์หนึ่งหรอวะค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์หรอบ่เนี่ยฮะ
นี่
โอ้บางวัน
นี่
อันวังสงกรานต์น่ะเห็นอยู่ สงกรานต์น่ะเห็นจีหนูอยู
เอายังจะลงอีก่ยืดนี่เอายืดเลยว่ะอ่ะยืดเลย
อีหนูอันกางเกงในหนูคือว่าเขาก็สุดเถอะลูก
<laughs>
สีฟ้ากับสีแดงนะคะ
อ้าวเอา เออ เอา
<laughs> มันไปบ่ได้เด้ลูกนั่นมันบ่เป็นรถเข็น
มันเรียนมาได้เด้ออีหลาเด้อ มันเรียนมาได้จ้าจ้า
นี่ค่ะ อันนี้หนู เสียงอะไรคะ อ่ะเสียงอะไรคะ นาริตะดึงนึดให้ป้าดูหน่อยเร็ว อ่ะดึงนึดค่ะ ดึงนึดค่ะ ดึงนึดค่ะ
นี่
<laughs>
นี่เลย จ้าเอ๋นี่นั่นนู่นน่ะ นี่ นั่งอีกอยู่บ่ นั่งหวานย้อนขาบ่ะ นี่นั่งย้อนขากระโดดนี่
ว่าสินางได้เนาะหนู
นี่
มันก็ผ้าของเท่านั้นตอนนั้นหลวงเนาะ
นี่ลุงจับไว้อยู่บ่ขวมดอกนั่นนู่นน่ะ นี่ดึ๊ดดึงดึ๊ดดึงดึ๊ด
อ๋อ
ดึ๊ดดึงดึ๊ด ดึ๊ดดึงดึ๊ดดึง อ่ะ อืม อืมอืมอืม
อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ค่ะ เพิ่นจับแก้มลุงเพิ่น
อืม อืม
อาจับแก้มลุงเพิ่นเอาเสือลงให้แน่จ้า
อืม
<laughs> เอาเสือลงให้หนูนะจ้า
อ่ะอ่ะ อืมอยากนั่งอีก
อ่ะอ่ะ
มันอยากนั่งอีกได้เหรอ
เอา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 
อ่ะเอา
เอา
ชุดนี่นั่งเลยมัน อืม
ตาเอ๋ เอาตาเอ๋ค่ะ ตาเอ๋ค่ะ
จ้า พาเช็ดสิจ้า
ผ้าอ้อมบ่
เออ ผ้าอ้อมมาเนี่ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ มา ลุงเช็ดให้บ่ เดี๋ยวลุงเช็ดให้เลย
ตาเอ๋ ตาเอ๋ เช็ดปากก่อนลูก เช็ดปากก่อน
อืม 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 อืม
มันอยากลุกแล้วบ่
มันอยากลุกบ่
เออ อยากลุกแล้วบ่ลูก
ไป ลุกไป นี่ ลุกแล้ว นั่นน่ะ ชึด
เอา
เอา เอา เอา ดึงเนื้อน้ำบัด เอา
ว่ามันหนูขาบไว้บ่ลูก
อ่ะ พี่แห้งครับ ใช่
อะ นาริตา สวัสดี FC ก่อนลูก คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้น้องนาริตาก็มาอยู่กับคุณลุงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า